หรือหน้าอกก็ถือว่าสังหารอีกฝ่ายได้แล้ว ชาลอตก็ถามเอาว่าเธอสามารถใช้เวทมนต์ได้ไหม เอาก็ห้ามไม่ให้ชาลอตใช้เวทมนต์ไฟ ไม่งั้นทั้งป่าได้มอดไม่แน่ เอาก็ได้มอบลูกแก้วเวทมนต์เสียงและแสงให้กับชาลอตแทน จากนั้นอาเอาก็จะทำการแบ่งทีม เอาที่อยากจะรู้ถึงความสามารถของมิเลก็อยากอยู่ทีมเดียวกันกับมิเล แต่พอแบ่งทีมกันเสร็จเอานั้นก็ต้องตกใจ เพราะคนที่อยู่กับมิเลมีแค่เอาคนเดียว เอาก็แปลกใจทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ไปได้ริดก็บอกก็ปกตินะครับ แมลงที่มาก่อกวนแบบนั้นต้องกำจัดให้สิ้นซาก อีกอย่างพวกเขาเองก็อยากจะวัดความสามารถของมิเลก็เลยอยากจะต่อสู้ด้วย ทางด้านเอา ทหาร 50 นายก็มีแต่มือใหม่ทั้งหมด มิเลนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร พร้อมกับที่ยกเหล้าดื่มแบบชิวๆ เหล่าทหารที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งไม่พอใจมิเลขึ้นไปอีก เอาที่เห็นแบบนั้นก็หนักใจ อะไรกันยังจะสบายใจได้อีกอย่างนั้นหรอ นี่เธอจะโดนไล่ออกอยู่แล้วนะ พอจัดทีมกันเสร็จ ทุกคนก็พากันขนข้าวขนของไปประจำตำแหน่งกัน ซึ่งการจำลองการรบในครั้งนี้ก็มีประชาชนมาเฝ้าชมด้วย ตัด